สวัสดีค่ะ dtac Buddy ขอแนะนำวิธีการใช้บริการ Log in อัตโนมัติจาก dtac WiFi สำหรับโทรศัพท์มือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ บริการ Log in อัตโนมัติจาก dtac WiFi คือบริการที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ dtac WiFi ผ่านซิมได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องเข้าไปทำการลงชื่อเข้าใช้งาน dtac WiFi ผ่านเบราว์เซอร์ และไม่มีปัญหาเรื่องลืม Username Password อีกต่อไปค่ะ โดยเราจะต้องมี dtac WiFi Package และเครื่องต้องรองรับบริการนี้จึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ สามารถตรวจสอบ list เครื่องที่รองรับบริการนี้ได้ที่ www.dtac.co.th ค่ะ กดเลือกที่เมนู เลือกเมนูแอป เลือกการตั้งค่า เลือก Wi-Fi เลือกเปิด เลือก Add dtac WiFi Auto วิธี EAP เลือกเป็น SIM จากนั้นกดเชื่อมต่อเพื่อทำการเชื่อมต่อกับ dtac WiFi หลังจากนั้นเครื่องแสดงการเชื่อมต่อ dtac WiFi ที่หน้าจอด้านบน และเพื่อนๆสามารถท่องอินเทอร์เน็ตผ่าน dtac WiFi ได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งาน dtac WiFi ได้แล้วค่ะ